สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย สายหมู่ครัว มึงนอกมึงหน้าพอดีเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็มาพบกับพ่อใหญ่ดำคือเก่า พ่อใหญ่ดำสิตำเมียงข่าผู้ขาวสิไข่ ตำกินร่วมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ คือจะกินตำเมียงข่าผู้สิไข่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ หรือสิตำเมียงข่า
ว่าสิไข่
หมกพริกดิบใส่พี่น้องเอ้ยมันจังเผ็ดมันจังแซ่บ ใส่ซีเผ็ดแน่พี่น้องเอ้ยมันจังแซ่บ พริกใส่ลงไปแหละพี่น้องเอ้ย
เผ็ดหลายกินบ่ได้เด้อ
อืม อ่าใส่พอดีเลย
พอเนาะ
อืมอันนี้มะขามพี่น้องมะขามแป้พี่น้องเอ้ย ใส่ไปเลย
เอาใส่ถามน่ะ
ใส่น้ำกันเลยบ่
ว่าสิใส่ว่าสิลายใส่ลายมันนะ
เออใส่น้ำกันเบิดน่ะเนาะ
เออ
อ่าพอซะ ใส่หลายๆลมจังแซ่บ
ตามบ่เอา
ตามเนาะ มันจังแซ่บ สีมือดีเนี่ยอันนี้หัวขาจึงไข่พี่น้องเอ้ย
ซอยแล้วเรียบร้อย
หัวขาหัวสิไข่ซอยแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ถ้าได้ตำ ตำใส่ปลาแดกทรงเครื่องพี่น้องเอ้ย
ปลาแดกบ่ส้มก็มี
อืม ใส่หมกพริกลายหรือมะขามก็ใส่ลายดีพี่น้องเอ้ย ใส่มะขามแป้พี่น้องเอ้ยมะขามแป้ก็มีในยามเนี่ย
ขามเจียง
ขามเจียง
เอาลงบาดนี้
แล้วพวกข่าหัวสิไข่ลงพี่น้องเอ้ย ผู้ที่ทราบหนึ่งพี่น้องเอ้ยพวกข่าหัวสิไข่ซอย แล้วพรีเครื่องโคกพี่น้องเอ้ยหลายคนกินพี่น้องเอ้ย
ให้คนกินมันแซ่บ
กิน เมียงคาซุ่มมื้อเนี่ย บ่ได้กินดนแหละเพิ่นว่า
มันกินโดนด้วยกินอยากมันก็ตามใหม่
อืมเกิดยาก็มาตำ
อืมน้ำลายแตก
ตำทันแล้วน้ำลายเฮยเลยบ่ ใส่บ่มังนาว
ไว้ใส่มะขามนึกสิใส่มะนาวอยู่พอแล้วนี่มันก็สุกแล้วนะ
ว้าย เราใส่มังนาวนำ
บ่
มะกอกบ่ใส่น้ำบ่
อืม มันสมแล้วมะขามนี่ก็ได้
นะ
ใส่มะขาม สมแล้วมันสิกินบ่ได้ซะ
ตำมุนๆเลยบ่
เออ ตำมุน
ตำเมียงข่าไปเลยเมียงข่าเมียงหัวสิไข่รวมฮิตไปเลย ตำแหลกๆพี่น้องเอ้ยแขวบ่ดีปานใดเพิ่นว่า ยามมันคาแขว
เจ้านั่นเลยเขวพอดี
แขวบ่ดี
ยังพอได้ปรุงนะนี่นะ
ทันได้ปรุงบ่
พ่อเบาเสน่ห์
น่ะ
แล้วว่าตำเลย อะไรคักอะไรบอก
ว่า ว่าเป็นตะโขกหมุนแท้
เอาให้มันแหลก
พ่อพ่อปลาแดกลงบาดเนี่ย
ๆพอบอก
อืม
เป็นนัวไปเลย ประเด็นใส่จัง
ใส่ปลาแดกลงไปพี่น้องเอ้ยปลาแดกตอนปลาแดกเค็งปลาหน่อย ขาดปลาแดกบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย แนวแซ่บแนวนัวขาดปลาแดกนี่เบิดรสชาติเลย ปลาแดกตอนลงไปก็สิปลาแดก ปรุงพี่น้องเอ้ยปลาแดกทรงเครื่องก็หอง
เด้อพ่อใหญ่ไข่ปรุงเด้อ
อืม
กินกัน
พอบ่ใส่ไปนำเป็นนัวนะ
ใส่ลายยำเข้ม
ใส่ปิ้งนัวลงไปพี่น้องเอ้ย ปิ้งนัวกับชูรสใส่พร้อมกันโลดจังแซ่บ พี่น้องเอ้ยปิ้งนัวก็ใส่ชูรสก็ใส่มันจังนัวจังแซ่บ
เป็นนัวก็สุรสอันเดียวกันบ่
อืม
ยั่วบาน
นัวบาดเนี่ย อือฮึ กินเมี่ยงข่าตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลังเที่ยง ซิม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 มึงดู ไม่ได้ แต่การอยู่บ่
แซ่บ แซ่บแซ่บ
แซ่บ
โอเค
โอเคอยู่จ้ะ
พอดีเลย
พอดีพอดี ต้นอาหารพี่น้องเอ้ยผักกระถินก็งามงามพู
โต
เออเด้อ
มาสลุยเลยได้
ถึงปลาแดกถึงมะขามหน่อยพี่น้องเอ้ยโอ้หมด
น่าน้ำจีบ
เต้าเจมดึกก่อนหมู่เลย
ยับมาน้องเกมนะมาพี่มา ได้คำหนึ่งเหรอ
อืม เด้อพี่น้องเด้อกินเมียงเด้อ กินเมียงขาวนี่ไข่พี่น้องเอ้ย
อ่ะกินกิน
โอ้ยหลายคนคักพี่น้องเอ้ยผู้
มาเด้อมาเด้อ
ป้าเด้อผู้
มาเด้อมาเด้อ
กินเมียง
ทำงานกินเมียงผมแม่นเบิดนะโมนี่โหโอ้
เต็มพัดดอกงน
ปรีเต็มภาคตกพี่น้องเอ้ยมันมึงกิ้งเลย
จนมีทาง
ป้าเด้อ
มีทางเขา
อ่าตัวแซ่บอีหลีไผว่าตำ
จนมีทางเขาผม
ตามคนยังใครเนี่ยค่ะ
เต้าเจมน้อยแห่งอยู่หน้าหมู่โห ลุยกว่าหมู่เลยเพิ่นนี่พวก
แม่ทับทิมว่า
ตำแซ่บแซ่บ
แม่ทับทิมจำ
ตำ
แซ่บขนาดไม่ต้องเลย
แม่ทับทิมเป็นสีมือเพิ่นนี่เป็นกุ๊กแม่ครัวตำ
อืมเจ็บแขว
อืม
เป็นได้
แซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ว่าตาเต็มล้อมึงดู
ย่านแต่บ่อิ่ม
อืมบ่ได้เข้มเพื่อตำฮะ
ตัวใหญ่ล้อมึงดูฮะ
เขาตำมันคือขักแท้
ยับเขาน้ำเมียงอะไรค่ะ
มันยังเพชรเป็นไรพี่น้อง
อืม
บ่ดีเลยนั่นเลย
พอดี พอดีมาหาเหล็กกินได้
มาเถอะ
มาเขาไป
โอ้ยังเพชรอยู่นั่น
เผ็ด
อืม
แซ่บมันนังเจม
อืม
แซ่บบอ
เผ็ดหัวสิงไข่
โอ้
กินแป้งนักเจมเลยนะ
อันอันนั้นอยู่เว้ย
น้องเจมน้องทิม ครูปันป่วน
ไม่นั่น
ไปมา
แม่นบ่
ไปมาใหญ่พี่สาวแล้ว
สองแสบตู้นี่
สองตัวแฉบ
อ๋อ
แซ่บบ่เจมนะ
โอ้แสบเป็นอย่างมือตาย
อืม
แซ่บได้จนหยำพันมือตัวเองพี่น้องเลยน้องเจมก็ได้
ผักรีพี่น้องเอ้ย อืม เราจะมือเจ้าของเลยบ่
หนึ่งนะ
เอาแล้วให้เจมกินไป
อุ้ยไอ้จอกหนึ่งเต็มแล้วอุ้ย
พี่น้องผักกระถินก็งามงามกับผักกระถินเนี่ย
จะเอาจอกเบิด
ทิ้งกินเมียงพี่น้องเอ้ย
อ้าวใครใครพี่เคยค่ะ
อืม มา
อีที่จะเททำเลยวะ
เออ
อืม
ไว้กว่านี้อีกทีม
มันมันรถจึงไข่เทพบ่อยนะ
อืม
มันที่ใครตำแท้
อย่าว่าจึงไข่เทพ
มันเป็น
ไข่ต้มไก่
เพิ่งก็ตำเมียง
โอ้ยโมเบิร์ตก็จะพื้นกินเถอะ
ตำเมียง
จะมาเบิดจะมา
เออ
เบิดได้พี่น้องเอ้ย
กินน้ำแข่งกันพี่น้องเลย
เออ
สองคนต้องกินคือกัน
อีทิมอีทิมนั่นเอาหลายกว่านี้อีทิมอย่างไหนพี่
เรื่องนั้นมันก็เอาอีกแล้วเจมนะมันบ่ทันมันบ่ถึงอีทีมอีทีมมันอะไรก็หันอีทีม
หยุดก่อนหยุดก่อน
นุ่นมาเนาะ
งานข้าวถูกใจ
อ่ะ
อืม แล้วทำแตก
อืม
ต้องใส่มือของพี่น้องเอ้ยบ่มือกับบ่ถนัด
หมดแล้ว
มือ
เนี่ยมัน
เข้มเพื่อ
มามา
ไม่อยากได้ขึ้นทำไมเข้ม
อ่าจานเคนไปเลยเนาะ
เริ่ม
ฉันยังกินเผา
เบิ่นใจ
ส่วนมากเลย
น่ะ
เฮียจะกินเฮีย
กินยังเสร็จยังแข็งหากิน
เป็นเรื่องอ้วก
บ่ได้เฮีย
เฮียอย่าบอก
กินยังหากิน
เอาค้างกันเด้อ มียังเห็น
โจมกุฏิห้างแบบพอมันพี่น้องเอ้ยยังมาเห็ดใหม่
อืม
จะได้บ้าง
รถหนาพ้นเลย
อืม
ไงเนาะ
น้องเจมน้องเจมน้องเจม
โทษ แน่
นั่นนั่น
อืม
ไงเนาะจิ
เบิดพี่น้องเอ้ยหลายคนกินแซ่บเป็นแซ่บ ว่าสิบ่เบิดเบิดพี่น้องเอ้ยถ้วยข้าวหนึ่ง
กระทินกระเบิด
ปลากระถินก็เบิด
เมียงกระเบิด
ไหน
เมียงก็เบิดยังบ่เบิดแต่ตอนปลาแดกพี่น้องตอนปลาเค็ง
ไปสิกิน
มีผู้กินตอนปลาแดกพี่น้องเอ้ย
ที่มือเนาะแม่น้อง
ว่ามีไผกิน
อืม
พิมพ์
บักขาม
ฝีมือแม่น้องพิมพ์แซ่บขนาดเลย
แซ่บขนาด
กินกับเบิด
จะเล่มถวย
จนในเล่มถ้วยพี่น้องเอ้ย
ดูได้ ไปแดกกับเบิด
แซ่บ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 
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
มีแต่ตอนไปแดก
อืม
ฮันนี่อยากกิน
อืม
ห้องอยากกิน
กินก็กินเลย
เจมอยากว่าซั่น
โอ้ย
ได้
แซ่บเนาะกินหลายคนเว้ยมื้อใหม่ยังตำอีกหาแนวตำจะได้ขอขอบคุณใจนำเพื่อพี่น้องและท่านผู้ชมทั้งหลายเนาะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเมืองนอกเมืองหน้าก็ดี ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยท่านผู้ชมหลายๆ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ขอจบลงส่ำนี้ พบกันหน้าพบกันใหม่สบายดี